กิจกรรมการกระโดดร่มดิ่งพสุธาคงเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์สุดท้ายสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความสูง และต่อไปนี้กิจกรรมกระโดดร่มจะตื่นเต้นและสนุกสนานมากยิ่งขึ้น เมื่อมีการนำเทคโนโลยีแบบใหม่ที่เรียกว่า Bird Wing หรือแบบจำลองปีกนกมาประยุกต์ใช้เชื่อมต่อติดกับ safety ของร่มชูชีพ เพื่อเปิดประสบการณ์การกระโดดร่มที่แตกต่างไปจากเดิม โดยได้ทดลองใช้เหนือทะเลเดดซีในประเทศจอร์แดน เมื่อนักกระโดดร่มเริ่มทะยานเหินฟ้าที่ระดับความสูงประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ฟุตเหนือพื้นดิน ชุด Bird Wing ก็จะทำให้คุณสามารถกางแขนออกได้อย่างเต็มที่ เหมือนกับนกที่กางปีกบินด้วยความเร็วในระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเมื่อสวมชุดนี้กระโดดร่มในทุกๆระดับความสูงที่ลดลง หนึ่ง เมตร จะสามารถทะยานตัวไปข้างหน้าได้เป็นระยะทาง สาม เมตร เมื่ออยู่เหนือพื้นดินที่ระดับความสูง สามพัน ฟุต นักกระโดดร่มก็จะดึงร่มชูชีพและร่อนลงบนพื้นคริสโปเตฟนักกระโดดร่มรายนี้กล่าวว่าชุด Bird Wing จะทำให้คุณเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระและมีแรงเพิ่มขึ้น อีกทั้งยังรู้สึกเหมือนกำลังโบยบินอยู่บนท้องฟ้าไปพร้อมกับเพื่อนๆ และค่อยๆล่อนลงบนพื้น นับว่าเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมาก ทางด้านดาเรนเบิร์ดครูสอนกระโดดร่มเผยว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องควบคุมจังหวะการกระโดดและการร่อน ผู้เล่นจะต้องมีความรู้ทางด้านเทคนิคก่อนที่จะปฏิบัติจริง และจะต้องกระโดด สองร้อย ครั้งก่อนเพื่ออบอุ่นร่างกาย ก่อนที่จะทะยานลงมาบนภาคพื้นดินที่ระดับความสูงนับหมื่นฟุต บริษัทสกายไดฟ์จอร์แดนและดูไบไดฟ์เจ้าของชุด Bird Wing เผยว่าอุตสาหกรรมด้านกีฬาที่เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้มีเทคโนโลยีและเครื่องมืออันหลากหลายที่ถูกผลิตออกมาสู่ตลาด เทคโนโลยีชุด Bird Wing เองก็นำมาทดลองใช้ในดูไบและจอร์แดนเช่นเดียวกัน จนได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นอย่างมาก แต่สำหรับชาวอาหรับเองนั้นยังไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรนัก สำหรับขั้นตอนต่อไปคือพัฒนาชุด Bird Wing ให้มีความแข็งแกร่งและยืดหยุ่นได้มากขึ้น เพื่อตอบโจทย์ความฝันของผู้รักความท้าทายที่อยากจะไปโบยบินบนท้องฟ้า